โอเค สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ Yes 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 เรียกได้ว่าไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมครับ
พวกเราก็คิดถึงเหมือนกัน
ปากหวานซะด้วย
อยู่แล้ว
ซึ่งเมื่อกี้เราก็ประเดิมเพลงแรกกันด้วยสถานะเบลอนะฮะ
ใช่
บอกเลยว่าวันนี้อีกยาวไกลครับ
ใช่ครับผมทุกคนอยากได้ยินเพลงอะไรกันครับ อยากฟังเพลงอะไรกันไหมครับ
เอาเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรเนี่ย
จากที่ฟังนี่
เรียกว่าทุกเพลง
ใช่ ที่ตะโกนมานี่ใช่เพลงเราหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเตรียมเพลงมาเยอะเลยนะครับมีคนพูดอะไรนะ
เหงาอะฮะ
ช่วงนี้เหงาเหรอครับ
นะฮะท่านไหนเหงาไหมครับผมเดี๋ยวเราจะไปอยู่เป็นเพื่อนครับ
พร้อมกันยังครับ